สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกทุกท่านนะครับผม ก็วันนี้มาอยู่กับแม็กคันเร่งจมเช่นเคยครับ นะครับ แม็กคันเร่งจมมา เอ่อเอาของนะครับเอาของมาลงที่ เอ่อ บางปะหันนะครับผม เอาของมาลงที่บางปะหันเนาะ หลังจากที่เอ่อ เราได้เอาไม้สักนะครับไม้สักไปลงเสร็จเรียบร้อยที่บางปะหันลงของเสร็จก็ วิ่งมาปั๊มเนี่ยปั๊มพีที ก็อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ มันก็อยู่ติดสายเอเชียเนาะสายเอเชียก็ไม่ไกล นะครับ ออกมาทางใหญ่ก็เป็นสายเอเชียละนะครับ ก็มาจอดปั๊มนะครับรองาน ไม่ถือว่ารอหรอกเรารับงานไปแล้วแต่ต้องไปใส่พรุ่งนี้นะครับผม ต้องไปใส่พรุ่งนี้นี่ปั๊มพีทีน่าจะเปิดใหม่นะครับตรงนี้นะ บรรยากาศโอเคนะ ร้านคงร้านข้าวสบายสบายเลยกาแฟพันธุ์ไทย ห้องอาบน้ำอาบน้ำสบายที่จอดรถโอ้ กว้างขวางมากครับผม ก็ในระหว่างรองานนะครับเราก็จะมา ไปแกะสิวทำไม ระหว่างรองานนะครับเราก็จะมาเติม นะครับเติม
เติมอะไร
เอ่อน้ำกลั่นนะครับ น้ำกลั่นบริสุทธิ์ นี่น้ำกลั่นคือเก่าเถอะเนาะเอาไว้จนอันเนี้ยไหมครับ ก็คือผมเปิดดูแล้วมันมันไม่หมดผมก็ยังไม่เติมนะ ไปเติมทีเดียวอะไรประมาณนั้นนะมันใกล้จะหมด นี่เรา เวลาเราจะเติมนะครับ โอ้พลัง เอ็น จี วี มาแล้วนะจอดข้างเรา เวลาเราจะเติมนะครับเวลาเราจะเติมเราต้องถอดน็อตตัวนี้ก่อน สี่ตัวนี่ถอดน็อตตัวนี้จะสี่ตัวเอาเบอร์สิบสี่มา อันนี้เบอร์สิบสี่เอ็งหูจักเบอร์สิบสี่ป่ะ อันนี้ไม่รู้เรื่องอีกแล้วเนี่ย
แล้วก็เข้าหัวกู
เห็นปะ เบอร์สิบสี่นะครับไม่ใช่ เวลานี้เห็นไหม มันจะเงยขึ้นยังสิ อืม ไม่ได้ขันยากดิเอาลองดู ขันไป นั่นแหละขันออกให้หมด เอา
มันเกะกะว่ะ
อืมอืม
ทำทำไมต้องทำอย่างนี้ทำไมวะ อือหือ อันนี้เนี่ย
แค่เนียนนี่
เห็นดิ ลองดิ เห็นไหมล่ะไอ้นาย
อืม อืม
ใช้งานที่หนักเนี่ยเนาะ เอาเกียร์หมุนคิดตาลาย
หมุนผิด
โทษทีตาลาย
ว้า ว้าเหนื่อยใจดิ มึงถอดตั้งแผงนั่นน่ะ
อืม
จะคำเอวจะคำเอว
ทำไม
ทำงานน่ะทำงานเขาไม่คำเอวดอก มันเหมือนคนขี้ข้าน
อืมคนขี้ข้านจะทำอย่าหาพูด
ตอนนี้ก็ สี่ตัว
มีคนเขามีคนขี้เกียจ ฮึบฮึบฮึบ อ๋อ เสร็จแล้วก็ออกสิหักไหม โอ้ เก่ง
เอา มา
ดูไว้นะจะเปิดร้านซ่อมแล้ว น้ำฟิว
ว่าเปิด เนี่ยเปิดตรงนี้ ก็มาถึง ขั้นตอนการเปิด
เออ
นะครับเปิดน้ำกัน
อ๋อนี่นี่คิดว่ามันเป็นไอ้นั่นน้ำกลั่นมันตัวเดียวกันกับแบตเตอรี่
น้ำกันกับน้ำกรดคนละแบบ
เออมันเปิดยาก
น้ำกันมันก็กัดมือกัดอันนี้
เปิดไม่ได้
น้ำกรดน่ะน้ำกรดมันกัด
เปิดไม่ได้มันแน่น มันแน่น
ไป เดี๋ยวเปิดให้นะครับผู้หญิงบางบางคนก็ไม่มีแรงเพราะว่า
ไม่ค่อยแข็งแรง
แรงไม่ แรงไม่เท่ากันนะครับนี่แหละทำไมเขาถึงสร้างผู้ชายมาคู่กัน เพราะว่าให้มาดูดูแลผู้หญิงที่อ่อนแอนะครับ
ยัง สุภาพบุรุษมากเลย
เอาอีหลี เนี่ย
เติมเลยใช่ไหม
เวลาเติมน้ำกันนะผมจะบอกนะครับผมเดี๋ยวอย่าฟ้าว
โอเค
โอเคจวกว่าสันว่าบ่แม่น หัวจะปวด เนี่ย
มันแตกมันแตก
มันจะมี ดูแล้วเนอะ นี่นะครับมันจะมีเอ่อ อ่าปลายนะครับ เนี่ยเห็นไหมมันจะมีปลายที่ที่ดิ่งลงไปข้างล่างนะครับ ปลายพลาสติกสีเขียวๆเนี่ยนะครับแล้วแต่สีแต่ละหม้อนะครับ นะครับ ลงไปเห็นไหมดิ่งลงไปนะครับ ดิ่งลงไปเลย
เดี๋ยวมันจกมือ
เราเวลาเราเติมนะครับเติมก็ เติมให้มันถึงแค่ปลายนะครับผม ปลายน้ำกันนะครับ เอ้ยเอาน้ำกันเนี่ยให้มันถึงปลายนะฮะปลายพลาสติกเนี่ย นะครับมันยังมีปลายอยู่มันมองไม่ค่อยเห็นนะครับมันมองยากแต่ว่าเรามองด้วยสายตาเปล่าเนี่ยจะเห็นอยู่หรือว่าเอาไฟฉายส่องไปนะครับผม จะเห็นอยู่นะครับอ่านะครับอย่า
เอายัง
อย่าเติมเต็มนะครับผมนะฮะอย่าเติมเต็ม
เอายัง
อันนี้หม้อใหม่ๆเลยกริบเลยนี่
เอายัง ไม่หมายได้ไง เอาเลยใช่ไหม
เอาเอาเติม
ยังเนาะ
เราก็จะเติม พอดีขวดแตกนะครับผม พอดีขวดแตกก็ต้องใช้วิธีนี้
ปิดฝาไว้
อ่าเติมให้มันเต็มเองต้องเติมให้มันเต็มก่อนไม่ใช่เต็มแบบเต็มนะก็คือ ให้แค่ถึงในปลายนะบางคนเติมเต็มนะครับแล้วทีนี้
มันก็ต้อง
คือมันดันนะมันดันออกเลยเหมือนเดิม
เติมเติมให้มันเท่าๆกันก่อนไหม
เติมไปเติมไป ไม่น่า
ขวดก็ดัง
ขวดก็แตก พอดีขวดมันรั่วนะ
ตากแดดนั้น
ปาดเลย เอาไว้นานเพราะว่ามันมันไม่ได้หมดโน แบตมันไม่หมดแบตมันแบตใหม่ เจ้าเลย
ฮะ
แบตตัวนี้มันจะเป็นแบตร้อยห้าสิบ เห็นบอกว่า ร้อยเศร้าหรือร้อยห้าสิบวะ อ๋อร้อยเศร้าครับร้อยยี่สิบนะแบตร้อยยี่ ร้อยห้ามันจะมันจะ น่าจะยาวกว่านี้ แต่ว่าเรากำลังไฟก็โอเคเลยแหละ นะครับร้อยยี่สิบก็พอแล้วโอ้ยบางคันใช้แค่ร้อยเดียว นะครับ เออผมว่าจะถามนะครับผู้รู้นะครับผม
นี่ใส่น้ำกันอะไรกัน
คือคือผู้รู้นะครับใครที่ที่รู้นะ ว่า <coughs> คือมีคนถกเถียงกัน อ่ามาหลายคนเหมือนกันแหละนะครับเห็นคนก็พูดมานะ น้ำน้ำอ่าน้ำกลั่นเนี่ยนะครับผมกินได้ไหม เอาง่ายๆพอ
กินไม่ได้
บางคนกินบางคนเขาบอกกินได้บางคนก็บอกกินไม่ได้ ผมก็อยากเห็นคนที่มันกินนะครับ เออจริงๆ
กินไม่ได้เขาไม่ได้นิยมกินกัน
ไม่มันมีนะมีคนพูดอยู่ว่ามีคนกินอยู่ นะครับ
มันกันจริง
มันมันมันเป็น แต่ผมผมก็ไม่รู้จะเชื่อใครดีนะ มันกินได้หรือกินไม่ได้ผมไม่รู้นะ แต่ที่รู้ๆแหละ <laughs> ผมไม่กินแหละคนนึง
นักวิทยาศาสตร์เขาก็จะกินกัน
เออนั่นแหละ
อ้าว
เนี่ย แนนแนนแค่โดนนิดนึงก็คันคันละ
บบบา ดู
ปิดยังเออปิดให้มันแน่น
ไม่ใช่น้ำมันกระเด็นเมื่อกี้
ปิดแน่นยัง นะ
อืม
ไม่ต้อง ไม่ต้องแน่นมากไม่ใช่แบบหมุนจนแน่นมากเลยเพราะว่า แน่นมากมันจะเปิดไม่ออกไม่ใช่อะไรหรอกเราก็เปิดเติมบ่อยๆอยู่เลยใช่ไหมล่ะ ของแท้
โอ้กินไม่ได้
หมดขวดเลยเนี่ย เออมันก็พอดีพอดีนะ น้ำกันก็พอดีเออนั่นแหละ
ขวดนึง มันเหลือว่าครึ่งขวดมั้ง
นั่นแหละ
มันรั่ว
เลยอยู่ขวดหนึ่งเนี่ยมันรั่วหรอ เวลาเราว่างๆเราก็เช็ครถนู่นนี่นั่นแล้วก็เช็คเช็คไปนะครับผม พอมีจระบุงจระบีแล้วก็อัดอัดนิดหน่อยนะครับ ถ้าไปบริษัทเราก็จะอัดเยอะหน่อยนะครับ ก็มีคนช่วยอัดบ้างอะไรบ้างนะครับ พี่เจี๊ยบแกก็ช่วยอัดผมด้วยนะครับ บางทีแกก็มาช่วยนะ เออ อ๋อเพิ่งล้างรถมาแต่บ้านนะ นี่เสาข้างยังไม่เอาออกเลยนะครับเดี๋ยวต้องไปใส่งานที่ อ่ามันจะเป็นท่อหรือเปล่านะพรุ่งนี้นะผมผมไม่มั่นใจนะครับเขาส่งรูปมาให้อยู่แต่ว่า มันดูเหมือนท่อมันเป็นอะไรอุปกรณ์อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับพรุ่งนี้นะครับ ที่
หน่อย
บางบอนนะ อะไร confirm อะไร
confirm ไงว่ามันแน่นไหม
นี่อันหนึ่งยังไม่ในได้เลย
ไม่มันเข้าไม่ได้มันติดมันคันมือจะไปล้างมือละแม่งเป็นไรวะเนี่ย
โอ้ยคันมือมันก็ธรรมดาคันมือนะ
คันมือใส่ได้ตังค์
แค่นี้ โอเคครับผมก็ผ่านฉลุย
ผ่านเอาเงินเดือนมาด้วย
นะ
เจ็บคอขี้ ทำไงเนี่ยอันนี้
เดี๋ยวมันจะมีที่ปิดเดี๋ยวปิดให้ ต้องปิดให้แน่นนะแน่นจะไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นี่เธอต้องเอียงใส่ก่อนนี่เอียงใส่งี้ เอา
ผิดด้านหรือเปล่า
ผิดดอกถูกแล้ว เขาต้องจับสองมือดิ
นี่ ใส่อย่างนี้
เออนั่นแหละ แล้วก็อันนี้ดึงออกอะ ดึงออกแล้วก็ยัดเข้าเออ
ยัดเข้าร
แค่นีู้ แค่นั้นเองเจ้า
อะไร
แล้วก็เอาใส่ เอาด้านนี้ด้านนี้ออกด้านนี้ออกนี่ด้านใหม่ๆนะอันนี้ด้านเปื้อนๆเห็นไหม ด้านมันเปื้อนแล้วเขาคืน รู้เรื่องอะไรเฮ้ยหัวจะปวด เออใส่
ไม่
นี่นะครับอันนี้ร่องรอย ที่มัน โค้งๆนิดนึงเนี่ย เนี่ยตรงเนี้ยโดนตรงนี้นะครับผมเห็นไหมแค่บิดมาตรงนี้เองนะครับโดน เพราะว่ามันใกล้กันมากนะครับ เออหมุนไป มันใกล้กันมากเลยเนี่ยหางเรา ใกล้กันมาก โดนก็หลายจุดเหมือนกันเห็นไหม อืม อืมเอา
รถจอดเยอะ
ปั๊มนี้รถจอดเยอะอยู่นะเนี่ย อันนี้คือผมไม่เอาออกละ อ่า เหล็กเสียบข้างเนี่ยนะครับพวกนี้จะได้ขน ของต่อ เดี๋ยวเองเดี๋ยวเขาทำทำให้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาทำเอง เดี๋ยวมันจะปีนเกลียว มันต้องทำเองนะครับ แนนต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับเรา มันจะปีนเกลียวเราก็ต้องคันแบบ ดูก่อน
อุ้ยทั้งแสบทั้งคัน
เดี๋ยวต้องเอาไอ้ โซเน็กมาฉีดก่อน
แบบ
ไปให้มันหล่อลื่น ให้มันมืด
เร็ว
ให้มันลื่นนะครับ
ๆลื่นจริงไหม
ลื่นไง ลองไว้แล้วนี่เอาไหม ลื่นจริง
มีอยู่ในตัว
นี่
ไอ้
หอมนะ
เฮ้ยไปโดนรถเขา
ตูม ระเบิด
หืมหอมนะ
หอมไหม
ต่ำๆสิหนู
อยู่เข้าตาตาบอดอีก อันนี้ก็ทำการขันนะครับ เข้าเข้าง่าย ก็เหมือนจะไม่ง่ายเท่าไหร่นะ มันไม่ใช่น็อตมัน เราก็ลืมบอก มันต้องน็อตตรงตัวที่เขาเลี้ยงไว้ที่จับใส่มัวเลย ไม่รู้ตัวไหนเลยที่นี่
ใช่ไหม
เออ ไม่ใช่แหละ น่าจะเป็นฝาเปิดอันนี้เนาะ
อืม ผักเปิดขึ้นเปิดลงอ่ะจะได้ไม่ต้องมาขันออก ขันเข้าขันออก
ก็ดู ทุกๆอาทิตย์แล้วกันนะครับน้ำน้ำน้ำเอ่อ น้ำกลั่นเนี่ยนะครับ โอกาสมัน หมดได้ ตลอดแหละ ทุกๆอาทิตย์ก็ดูไป คันแน่นไลท์กับบอได้อันนี้เนาะ โอ้ ก็ต้องนอนรองานที่นี่นะครับ ต้องอาบน้ำ ที่นี่ กินที่นี่นะครับ ก็จะได้เดินทางไปใส่ของพวกนี้ต่อนะครับ เออเออเอาแน่นแล้วครับผม เอฟ ซี เอาเดี๋ยว ก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับผมเก็บเครื่องไม้เครื่องมือ ดูเครื่องไม้เครื่องมือเรียบร้อย เราก็ จะได้ไปหากินข้าวครับผม เบิ้ง ถุงกุญแจก็ขาดเบิ้งแล้วพี่น้อง มันบางนะถุงเนี่ย
ซื้อใหม่
เดี๋ยวต้องหาซื้อถุง ถุงใหม่ละ ไป ก็ ไม่มีอะไรครับผมนะก็ฝากคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ ผมแค่อยากรู้ว่ามันกินได้หรือไม่ได้นะเม้นมานะครับ นี่ อยากรู้ว่ามันกินได้หรือไม่ได้
แม็ค คันเร่งจมจะได้กินโชว์
เห็น เอาง่ายๆคือเห็นปรมาจารย์นะครับในวงการรถนะ บางคนก็พูดมาว่ามันกินได้บางคนก็ว่ากินไม่ได้นะครับ เรื่องนี้ถกเถียงกันนะครับ แต่ผม บอกเลยว่าผมไม่กินแน่นอน นะครับ แค่นั้นแหละไป ฝากคลิปนี้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย